เด็กครับในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้พยัญชนะเพิ่มเติมกันนะครับ Listen to the letter sounds and repeat ให้เด็กๆฟังเสียงตัวพยัญชนะแต่ละตัวนะครับ และออกเสียงตามนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัว G ออกเสียงว่า เก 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 เด็กๆพูดตามนะครับ เก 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 ถูกต้องครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัว L ตัว L เราออกเสียงว่า L L L เด็กๆพูดตามนะครับ L L L เก่งมากครับ ตัวที่สองนะครับ ตัว F นะครับ ตัว F เราออกเสียงว่า F F F เด็กๆพูดตามนะครับ F F F ถูกต้องครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัว B ตัว B เราออกเสียงว่า B B B พูดตามนะครับ B B B ตัวที่ห้านะครับ ตัว O นะครับ เราออกเสียงว่า เอ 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 เด็กๆพูดตามนะครับ เอ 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 ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว U เราออกเสียงว่า อะ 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 เด็กๆพูดตามนะครับ อะ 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 เก่งมากครับ